หมู่บ้านฝายมูล จังหวัดน่าน เป็นเมืองเก่าที่ยังคงอนุรักษ์รูปแบบของอาคารและสถาปัตยกรรมโบราณของบ้านเมือง รวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่เอาไว้อย่างเหนียวแน่น เดินทางจากตัวอำเภอเมืองน่าน มุ่งหน้าขึ้นสายเหนือไปตามถนนสายน่านเฉลิมพระเกียรติ ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จะถึงบ้านฝายมูล หมู่ที่หนึ่ง ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของชาวไทยพวน ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนับร้อยปี ทั้งทางด้านภาษา วัฒนธรรม คติความเชื่อ และวิถีชีวิตแบบชาวไทยพวน ที่ยังหลงเหลือเป็นร่องรอย แห่งอัตลักษณ์และภูมิปัญญา โดยเฉพาะที่เลื่องชื่อ คือการตีเหล็ก ตีมีดแบบดั้งเดิมโบราณ ที่สืบทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างยาวนานนับร้อยปี หมู่บ้านฝายมูลจึงถือได้ว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ได้รับมรดกแห่งอารยธรรมล้านนามาจนถึงทุกวันนี้ หมู่บ้านฝายมูลคือพื้นที่เป้าหมายที่จะเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่หนึ่งในเก้าเส้นทาง เก้าตำนาน มรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยของเราในครั้งนี้ หากท่านได้ลัดเลาะลงไปในถนนหมู่บ้านฝายมูล จะได้ยินเสียงกระทบกันของเหล็กกล้า เสียงหนักแน่นเป็นจังหวะ และยังสามารถพบเห็นชาวบ้านฝายมูลที่มีวิถีชีวิตประจำวันกับการตีเหล็ก ตีมีด ตามบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และเพิงตีเหล็กริมถนนในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่ยังมีชีวิต ที่จะย้อนรอยไปดูเครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตชิ้นงานและรูปแบบการตีเหล็กตีมีดแบบดั้งเดิมโบราณของชาวไทยพวน และยังมีการฟ้อนไทยพวนต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนยังหมู่บ้านฝายมูลแห่งนี้อีกด้วย
ครับสวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่หมู่บ้านไทยพวนบ้านฝายมูลหมู่ที่หนึ่งตำบลป่าคาอำเภอท่างผาจังหวัดน่านนะครับ ครับก็จะได้ นำ เล่าเรื่องความเป็นมาของไทยพวนของเรานะครับบ้านฝายมูลของเรา ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แขวงนครเชียงขวางประเทศสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับซึ่งอพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับซึ่งตอนนั้นยวนได้แข่งข้อก็สมเด็จพระเจ้าพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มอบหมายให้กรมราชวงศ์บวรสถานมงคลนะครับได้ไปปราบยวนที่แข่งข้อให้กับ ประเทศสยามของเรานะครับได้เมื่อรบรับชัยชนะแล้วนะครับได้กวาดต้อนชาวไทยพวนนะครับมาสิบห้าครอบครัวโดยการนำของแสงหลวงวิชานะครับเป็นครอบครัวนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวมาตั้งรกร่างอยู่ที่บ้านฝายมูลนี่นะครับ หมู่ที่หนึ่งตำบลปะคามจังหวัดน่านในสมัยของเจ้าอนันตวรฤทธิเดชเจ้าผู้นครน่านนะครับณเวลานี้มีทั้งหมดอยู่สามร้อยเก้าสิบแปดครัวเรือนนะครับมีประชากรอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คนนะครับทุกๆคนเป็นชาวไทยพวนหมดเลยครับมาอยู่ที่นี่นะครับก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็งมากๆที่สุดนะครับเป็น ชาติพันธุ์ไทยพวนของเรามีประเพณีกำฟ้านะครับกำฟ้าหีบ้านนะครับกำฟ้าหีบ้านสองปีห้ามสามปีไขว้คือสองปีข้ามไปปีที่สามก็ต้องมีการจัดประเพณีกำฟ้าหีบ้านนะครับ แล้วก็มีประเพณีอีกประเพณีหนึ่งซึ่งจะถึงวันที่หกกันยายนจะถึงตรงนี้นะครับก็เป็นศีลที่เจ็ด ในพรรษานะครับก็เป็นศีลทานสลากห่อข้าวดำดินนะครับบ้านฝายมูลของเรานะครับก็มีประเพณีหลายๆอย่างที่เลี้ยงเจ้าหลวงนะครับเจ้าหลวงนี่คือเจ้าหลวงชมพูนะครับแต่บ้านฝายมูลเขาเรียกว่าเจ้าหลวงเหมยฟ้านะครับเป็นบรรพบุรุษของไทยพวนของเรานะครับที่ประวัติความเป็นมาก็ เจ้าหลวงชมพูเรานี่นะครับถูกเจ้าครองนครเวียงจันทร์นะครับได้สั่งประหารชีวิตนะครับแต่พอดีขึ้นหลักประหารนะครับพอดีจะเงื้อมดาบฟันเจ้าหลวงชมพูแต่ฟ้าได้ผ่าลงมานะครับเจ้าหลวงเวียงจันทร์ก็เลยยุตินะครับเจ้ายุติการประหารของเจ้าหลวงชมพูคนไทยพวนของเรานะครับก็เลยกำฟ้าถือประเพณีกำฟ้านับถือฟ้าเป็นหลักนะครับจะมีการกำฟ้าปีหนึ่งจะมีอยู่สามครั้งนะครับประมาณเดือนกุมภาทุกๆปีนะครับจะมีขึ้นสามค่ำนะครับแล้วก็ขึ้นเก้าค่ำนะครับแล้วก็ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับจะมีอยู่นะครับจะมีกำฟ้ากำฟ้าแล้วก็ประเพณีบ้านจะมีสองปีห้ามสามปีไขว้แต่ประเพณีทานสลากห่อข้าวดำดินนั้นนะครับจะมีทุกปีนะครับมีทุกปี ซึ่งจะมีมีการแข่งเรือนะครับแข่งเรือเฉพาะคนในหมู่บ้านตรงนี้นะครับบ้านของเรานะครับที่จะไปแข่งกันที่ลำเหมืองมหัศจรรย์นะครับหน้าฝายลูกที่หนึ่งนะครับฝายลำน้ำย่างของเรานะครับซึ่งประเพณีอีกหลายๆประเพณีไม่ว่าจะเป็นประเพณีแต่งงานฮีตลาวฮีตพวนของเรานะครับมีประเพณีก็ประเพณีเลี้ยงผีนานะครับเลี้ยงผีนาถ้าเป็นภาษาเราพวนของเราก็เวียกนานะครับเวียกนาเพื่อจะให้ข้าวได้งอกงามขึ้นมานะครับก็มีประเพณีอีกหลายๆอย่างที่เราได้สืบทอดกันมานะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็งนะครับก็ ของผู้ชายนะครับก็จะมีการ ตีเหล็กนะครับผู้ชายตีเหล็กผู้หญิงทอผ้านะครับไปเป็นสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับทางบ้านฝายมูลของเราโดยการนำของกระผมนะครับเป็นผู้ใหญ่สมศักดิ์จินบันนะครับ ก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งบ้านฝายมูลของเรานะครับก็ได้รับรางวัลหลายๆรางวัลที่ได้มานะครับตั้งแต่สี่ปีที่ผ่านมานี้ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านสวยเมืองสุขนะครับรองชนะเลิศจังหวัดน่านนะครับได้ก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขชนะเลิศจังหวัดน่านนะครับได้ครับได้เข้ารับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองชนะเลิศจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่าน ก็เป็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็เป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมครับแหนบทองคำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งปีนี้นะครับปีที่สี่นี้ก็ได้อีกมาหลายๆรางวัลครับเป็นบ้านตัวอย่างหมู่บ้านหนึ่งนะครับเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะครับที่เราได้รับเลือกจากอำเภอท่างผาและก็เป็นตัวแทนของจังหวัดน่านนะครับได้แล้วเราเข้าร่วมนะครับเป็นหมู่บ้านชนเผ่านะครับเราไปชนเผ่าไทยพวนล้านนาตะวันออกนะครับซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดน่านจังหวัดแพร่พะเยาและก็เชียงรายนะครับที่เราได้รับเลือกเป็นหมู่บ้านชนเผ่านะครับซึ่งมีประชากรก็เหมือนผมได้นำเรียนไปก็ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดฝายมูลนะครับ ข่วงบรรพชนก็ข่วงบรรพชนตรงนี้นะครับกำแพงบรรพชนที่เราได้เขียนกิจกรรมฝาผนังไว้นะครับประวัติความเป็นมาแล้วก็มีลานวัฒนธรรมต้นจามจุรีนะครับซึ่งมีอายุร้อยกว่าปีนะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตีเหล็กกลุ่มทอผ้าลำเหมืองมหัศจรรย์แล้วก็ป่าชุมชนนะครับ เราป่าชุมชนเราก็สร้างพระธาตุศรีบรรพตไว้ตรงที่ป่าชุมชนของเรานะครับที่เราอนุรักษ์ไว้ ประมาณ สองพันหกร้อย ไร่นะครับที่เป็นแหล่งอาหารนะครับที่ปลอดสารพิษไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้นะครับเป็นสมุนไพรต่างๆเนี่ยเขาที่เราได้อนุรักษ์ไว้นะครับเป็นปลอดสารพิษทุกอย่างเพราะเราอนุรักษ์ป่าไว้เราไม่ได้ทำไร่เลื่อนดอยนะครับเลื่อนลอยนะครับเราไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าหญ้านะครับสามารถที่จะเอามาบริโภคนะครับก็มีแหล่งพันธุ์ปลานะครับแหล่งแหล่งพันธุ์ปลาที่ลำน้ำย่างนะครับก็มีลำเหมืองอัศจรรย์นะครับ ก็จะมีผ่านน้ำจากลำน้ำย่างเข้าสู่ลำเมืองอัศจรรย์นะครับที่ไปเอาน้ำไปหล่อเลี้ยงชาวนาทั้งสามตำบลนะครับถ้าท่านได้มาเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับบ้านฝายมูลก็จะมีที่ ที่เราจะต้องพาท่านได้ไปดูของจริงนะครับ ของดีของหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ถ้าท่านได้เข้ามาก็จะมีความประทับใจนะครับ ขอบคุณครับ อาชีพตีเหล็กของชาวไทยพวนบ้านฝายมูล ซึ่งมีตั้งแต่บรรพบุรุษสมัยตั้งแต่อยู่นครเชียงขวางประเทศสหรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งอพยพมาอยู่ในประเทศสยามของเราตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งกลุ่มตีเหล็กบ้านฝายมูลมีสมาชิกทั้งหมดอยู่ เก้าสิบห้า คน ก็มีนายสุทัศน์วงศ์อินแสงเป็นประธานกลุ่มพร้อมกับสมาชิก วันนี้จะได้มา เล่าความเป็นมาของการตีมีด ตีพร้า ตีจอบ ตีเสียมของบ้านฝายมูลของเรา ก็เหล็กที่เราใช้เป็นเหล็กแหนบของรถยนต์ทุกชนิดที่เราได้มาเป็นรถที่ ถอดแหนบออกแล้ว เราก็มาใช้เป็น มาตีมีด ก็หลังจากที่เราเอามาก็มาตัดเป็นชิ้น เป็นรูปแบบรูปรูปแบบต่างๆ ออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้น ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเอามาใส่เตาไฟ เตาไฟเตาสุมไฟที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีการโขก เขาเรียกว่าโขก เขาว่าโขกห้างนะครับ โขกคือโขกเป็นรูปแบบ รูปแบบก็เมื่อตัดเอาเป็นชิ้นโขกออกมาแล้ว ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ครับ เป็นรูปแบบอย่างนี้ออกมา ก็จะมีคนที่โขกสามคนนะครับ ก็มีคนคีบ คนแรกคนคีบ เอาครีมคีบหนึ่งคน คนที่คีบนั้นต้องมีคนที่มีกำลังแข็งแรง ข้อต้องแข็งครับ การตีการตีมีดตีเหล็กของบ้านฝายมูลก็ออกมารูปแบบต่างๆ ตามที่ คนที่ใช้จะจะมาจะมาซื้อนะครับ เอารูปแบบต่างๆ มีหลายๆรูปแบบ เป็นเป็นของฝากของที่ระลึก เป็นใช้ทางการเกษตร มีมีดแหลมปลายแหลม มีดอิโต้นะครับ เป็นจอบก็มี เป็นเสียมก็มี เป็นแฉลงนะครับ ที่เราจะมางัด ตะปูงัดอะไร มีมีทุกอย่างในในตรงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเด็กที่เราใช้นั้นใช้เหล็กแหนบอย่างเดียวนะครับ เพราะมันเป็นความแข็งครับ หลังหลังจากเราตีเป็นรูปร่างอย่างนี้แล้วนะครับ หลังตีเสร็จเรียบร้อยจะออกมานะครับเป็นออกมารูปแบบต่างๆ จะเป็นมีดมีดปลายแหลมนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ ตามที่เขาสั่งมานะครับเป็นรูปแบบอย่างนี้ อันนี้ก็มาขัดนะครับ ขัดให้เป็นเงานะครับ ขัดให้เป็นเงาแล้วก็มาชุบ มาชุบให้กล้า ให้คมมันกล้านะครับ แข็งเมื่อเราไปฟันไม้หรือว่าไปทำยัง ไปตัดอะไรนะครับ มันจะต้องมันจะต้องไม่ไม่บินนะครับ ไม่บินออกมานะครับ แต่ภาษาของไทยพวนของเราว่าเป็นมันบ้างนะครับ คือมันบินออกมาอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นรูปแบบต่างๆ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็ครับ เราก็ใส่ด้าม ใส่ด้ามใส่ตลับนะครับ ก็จะมีรูป ร่างลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเป็นไม้เป็นไม้สักบ้าง ไม้ประดู่บ้างนะครับ ก็จะนี้เป็นก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ตามรูปแบบที่เขาสั่งมานะครับ ก็ราคาก็ อยู่ที่คนที่ ดีมีดนะครับ จะตั้งราคาไว้อย่างลักษณะนี้ก็ ประมาณก็ประมาณหนึ่งพันบาทครับหนึ่งพันบาท ก็จะมาที่เราไปใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยเป็นรูปแบบของมีดของไทยพวนของเรานะครับ
การตีมีดพร้าเป็นเทคนิคเฉพาะของชาวบ้านในชุมชน และยังมีการทอผ้าที่ได้รับอิทธิพลของชาติพันธุ์ชาวไทยพวนที่ยังคงสืบสานอารยธรรมล้านนามาอย่างยาวนาน น้ำพริกมะแขว่นซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของบ้านฝายมูลเป็นเมนูเด็ดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด
ครับน้ำพริกมะแขวนไทยพวนซึ่งเป็นอาหารของพื้นบ้าน ที่มาตั้งแต่บรรพบุรุษชาวไทยพวน ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่นครเชียงขวาง ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับก็ได้อพยพมาอยู่ ประเทศไทยตั้งแต่พอศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็น้ำพริกมะแขวนนี้เป็น เป็นอาหารสูตรโบราณโบราณนะครับเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีประกอบด้วยคือมะแขวนนะครับมะแขวนนี่ก็มีอยู่พื้นที่อยู่ที่จังหวัดน่านอยู่มีแห่งเดียวที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดอื่นไม่มีนะครับแล้วก็มีเกลือ พริกป่นกระเทียมแล้วก็มีมีน้ำน้ำชุบนะครับก็ขั้นตอนแรกที่เราจะทำน้ำพริกมะแขวนนั้นก็ โขลกกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ โขลกกระเทียมให้ละเอียดแล้วหลังจากนั้นก็จะเอามะแขวนใส่นะครับก็จะตักมะแขวนนะครับโขลก พร้อมกับกระเทียมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีเกลือนะครับเอาเกลือผสมลงไปนะครับ เอาเกลือผสมลงไป ก็จะมีพริกป่นนะครับพริกป่นพริกป่นจะมีอยู่สองชนิดนะครับมีพริกป่นเป็นพริกขี้หนูนะครับแล้วก็พริกเม็ดใหญ่นะครับต้องผสมกันถ้าเราเอาพริกขี้หนูอย่างเดียวก็แล้ว มันรสชาติมันก็จะเผ็ดเผ็ดเกินไปนะครับก็มีน้ำนะครับน้ำน้ำชุบนะครับน้ำที่ต้มสุกแล้วครับผสมลงไปนะครับผสมลงไป ตำลงไปแล้วให้มันนัวก็จะออกมานะครับแต่รสชาติก็มีการชิมดูนะครับแต่เราไม่ได้เป็นน้ำพริกมะแขวนอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะเอาไป ใส่อาหารนะครับใส่อาหารปรุงรสชาติไม่ว่าจะเป็น เป็นก้อยหรือเป็นลาบหรือพวกนี้นะครับเราสามารถเอาผสมน้ำใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยหรือว่าเราจะเอาเก็บไว้เก็บไว้ก็เก็บไว้ได้นานอยู่นะครับก็ก็เป็นที่ถูกปากนะครับก็เป็นของฝากที่ถูกใจ
ของที่ระลึกของบ้านฝายมูลจะเป็นมีดเล็กๆที่สามารถพกพาและใช้งานได้สะดวกและไม่ดูเป็นอาวุธ นักท่องเที่ยวส่วนมากจะใช้เวลาท่องเที่ยวพักผ่อนเก็บภาพความประทับใจ ซื้อหาของที่ระลึกเรียนรู้วิถีประเพณีวัฒนธรรมแบบสะดวกสบายจบได้ภายในวันเดียว แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความลึกซึ้งในการสัมผัสกับวิถีชาวบ้าน ก็สามารถพักค้างคืนที่โฮมสเตย์ภายในหมู่บ้านได้อย่างปลอดภัย หมู่บ้านฝายมูลแห่งนี้จึงถูกเลือกเป็นตัวแทนแห่งตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยแห่งอารยธรรมล้านนา ทุกวันนี้บ้านฝายมูลมีความพร้อมในทุกด้านที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ และเป็นหนึ่งในชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีในรูปแบบชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์รูปแบบศิลปะวัฒนธรรมของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวหนึ่งในเก้าเส้นทางเก้าตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยสัมผัสกลิ่นอายของอารยธรรมล้านนาณหมู่บ้านฝายมูลจังหวัดน่าน